สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 2.6 นะครับ ถังใบหนึ่งนะครับมีน้ำอยู่3/5 ของความจุถังนะครับ เมื่อตวงน้ำ ถังใบหนึ่งมีน้ำมันนะครับน้ำมันนะครับถังใบหนึ่งมีน้ำมันอยู่3/5นะครับของความจุถังนะครับเมื่อตวงน้ำมันออกจากถังไป40 ลิตรนะครับพบว่าน้ำมันเหลืออยู่11/25ของความจุถังนะครับ เขาถามว่าถังใบนี้นะครับมีกี่ลิตรนั่นเองนะครับนะครับ3/5นะครับก็ ตอนแรกมีอยู่3/5นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับพี่จะสมมุติว่าให้ความจุถังนะครับ พี่จะสมมุติให้ความจุถังเป็น A ลิตรละกันนะครับ ถังนะครับความจุถังนะครับ A ลิตรนะครับ น้องๆนะครับถ้าใครยังไม่คล่องเรื่องสมการนะครับก็ให้ทำไมครับให้วาดรูปนะครับ นะครับให้วาดรูปนั่นเองนะครับจะใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ ก็ ตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนแรกมีอยู่3/5นะครับตอนแรกมีอยู่3/5นั่นเองนะครับ ตอนแรกมีอยู่3/5ส่วน5นะครับอันนี้คือว่างอันนี้คือที่ว่างนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ แบ่งตัดออกแบ่งออกไปอีกเท่าไหร่ครับแบ่งออกไป ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแบ่งออกไปอีก40ลิตรนั่นเอง40ลิตรนั่นเองนะครับ40ลิตรนั่นเองนะครับ แล้วเหลือเท่าไหร่ครับพบว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ครับตรงนี้เหลืออยู่11/25นั่นเองนะครับ เหลืออยู่11/25นะครับเสร็จแล้วนะครับไอ้11/25เนี่ยครับมันคือเท่าไหร่ครับ แสดงว่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้มี ดูนะครับเหลือ11/25ของความจุถังนะครับ เหลือ11/25ของความจุถังเพราะฉะนั้นนะครับ น้องๆต้องหาตอนแรกนะครับน้องๆต้องหาตรงนี้ หาตรงนี้นะครับตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ2/5นั่นเองใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ2/5นะ เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้เป็น3/5ถูกไหมครับตรงนี้เป็น3/5แล้วไอ้40ลิตรเนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกเป็นเศษส่วนมานะครับ แต่โจทย์บอกเป็นจำนวนของ น้ำมันมาแล้วทำให้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ11/25นั่นเองนะครับทีนี้เราจะหาว่าทั้งหมดเลยเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับถ้าใครยังไม่คล่องก็วาดรูปอย่างนี้ไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครคล่องแล้วก็ทำเป็นสมการง่าย แก้สมการได้เลยนะครับง่ายง่ายกว่านะครับ แต่เดี๋ยวพี่จะใช้วิธีนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็อุตส่าห์วาดมาแล้วนะอุตส่าห์วาดมาขนาดนี้แล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับน้องๆเห็นอะไรครับ น้องๆเห็นอะไรยัง นะครับน้องๆจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้ครับมันเป็น11ส่วน25ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับมันคือเท่าไหร่ครับทั้งหมดนี้มันคือ14ส่วน25นั่นเองใช่ไหมครับ นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าหักออกไป40แล้วจะเหลือ11ส่วน25ตรงนี้มันคือ14ส่วน25นะครับแล้ว น้องก็จะต้องหาเศษส่วนตัวพยายามหาเศษส่วนตัวนี้ให้ได้นะครับ พยายามหาเศษส่วนตัวนี้ให้ได้นะครับ พยายามหาเศษส่วนตรงนี้ให้ได้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไปเทียบกับอะไรครับ เพื่อที่จะเอาไปเทียบกับจำนวน40ลิตรนั่นเองนะครับ เท่าไหร่ครับตรงที่เป็นสีเขียวๆ11ส่วน25ตรงนี้เป็น14ส่วน25ใครมองออกแล้วครับ ใครมองออกแล้วเอ่ย นะครับ ใครมองออกแล้ว ตัวนี้นะครับ2ส่วน5นะครับแปลงให้เป็นเศษส่วนให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกไปน้องก็จะเหลือตรงนี้นั่นเองนะครับ2ส่วน5แปลงให้เป็นเศษส่วนครับได้เท่าไหร่ครับ2แปลงให้เป็นเศษส่วนก็คือแปลงให้เป็นเศษส่วนส่วน25นั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา14ส่วน25นะครับลบตรงนี้ออกไปแล้วน้องก็จะเหลือตรงนี้นั่นเองนะครับ2ส่วน5นะครับทำให้เป็นส่วน25ได้ไงครับก็คูณ5ส่วน5นั่นเองนะครับ5คูณ2เป็น10นะครับส่วนเท่าไหร่ครับส่วน25นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลบกันตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ4ส่วน25นั่นเองนะครับก็เทียบกันเลยครับ4ส่วน25นะครับ4ส่วนนะครับ เท่ากับกี่ลิตรครับ เท่ากับ40ลิตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น1ส่วนเท่ากับกี่ลิตรครับ1ส่วนเท่ากับ10ลิตรนั่นเองนะครับแล้วมันมีทั้งหมดกี่ส่วนครับ ถังน้ำมันมีกี่ส่วนครับ25ส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น25ส่วนก็คือ25คูณด้วย10เท่ากับ250ลิตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ส่วนถ้าใครจะคิดแบบเป็น อะไรนะแก้สมการก็ยังได้เลยนะครับแก้สมการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ เข้าใจเรื่องสมการแล้วก็แก้สมการคล่องแล้วนะครับ สำหรับคนที่แก้สมการคล่องแล้วนะครับไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็ใช้ <coughs> อะไรครับใช้วิธีการแก้สมการเลยนะครับ โอเคนะครับก็ถังใบหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะกำหนดให้ถังนี้นะครับ มีความจุ เป็นสมมุติเป็น A ลิตรแล้วกันนะครับ สมมุติเป็น A ลิตรนะครับเขาบอกว่าถังใบหนึ่งนะครับมีน้ำมันอยู่3/5ของความจุถังนะครับ3/5ของความจุถังนะครับก็คือ3/5ของอะไรครับ3/5ของ A นั่นเองนะครับ3/5ของ A ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่หน่วยออกมาต้องเป็น อะไรครับจำนวนลิตรแน่นอนนะครับ หน่วยออกมานะครับเป็นจำนวนลิตรแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ นะครับ ตักเอาไปกี่ถังครับตักไปกี่ลิตรครับ40 ลิตรนะครับก็3/5 A นะครับลบด้วย40นะครับ เหลือเท่าไหร่ครับน้ำมันจะเหลืออยู่11/25ของความจุถังนะครับเหลือ11/25ของก็คือเครื่องหมายแล้วนั่นเองของก็คือคูณความจุถังนั่นเองนะครับของความจุถังก็คือ11/25คูณด้วย A นะครับก็จะได้ตัวเลขเป็นลิตรนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับก็แก้สมการนะครับ <coughs> ย้ายข้างนะครับฝั่งนี้เป็นลบนะครับย้ายไปเป็นบวกแล้วก็40นะครับเป็นลบย้ายไปเป็นบวก40นะครับแล้วก็ย้ายฝั่งที่มีตัวแปรมาให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ได้3/5A เหมือนเดิมนะครับ11/25A นะครับเป็นบวกอยู่ย้ายมาเป็นอะไรครับเป็นลบนะครับก็ลบด้วย11/25A นั่นเองนะครับ แล้วก็ย้ายฝั่งนี้ตัวเลขไปนะครับจากลบ40กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นบวก40นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็ <coughs> ถึงตรงนี้แล้วนะครับน้องๆก็ทำไมครับลบเศษส่วนนั่นเองนะครับ ลบเศษส่วนธรรมดานะครับลบยังไงครับก็เนี่ยครับ3/5ลบ11/25ครับ ต้องทำยังไงครับลบเศษส่วน ก็ใช่ครับทำให้ ตัวส่วนมันเท่ากันนั่นเองนะครับ โดยการ คูณ5ทั้งเศษและส่วนของจำนวนนี้นั่นเองคูณ3/5นะครับเพื่อให้เป็นส่วนอะไรครับ เพื่อให้เป็นส่วน25เหมือนกันนั่นเองนะครับ5คูณ3ได้15นะครับ5คูณ5ได้25นะครับ ขอเป็นสี 5คูณ3ได้15 5คูณ5ได้25นะครับ a นะครับลบด้วยเท่าไหร่ครับ11/25A นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ40นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ <coughs> เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ก็เอา ส่วนเท่ากันแล้วครับส่วนเท่ากันแล้วเอาอะไรลบกันเลยครับเศษลบกันนะครับ 15 ลบ 11 ได้เท่าไหร่ครับ15ลบ11ได้4นะครับ4ส่วน25นั่นเอง A ยังเหมือนเดิมนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ40นั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้เราทำยังไงครับก็ กำจัดตัวเลขออกไปให้หมดนะครับให้เหลือแค่ตัวแปรตัวเดียวคือที่เราต้องการหาคืออะไรครับ คือ A โดยการทำไมครับคูณด้วย25ส่วน4นะครับฝั่งนี้ก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ25ส่วน4เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทำไมถึงคูณ25ส่วน4ครับเพราะนี่ไงครับเราจะตัดกันให้มันเหลืออะไรนั่นเองครับ ให้มันเหลือ1ไงครับ เหลือ1ใช่ไหมครับ25หาร25ได้1 4หาร4ได้1ทั้งหมดเหลือ1แล้ว1คูณ a ได้เท่าไหร่ครับ1คูณ a ก็ได้ a ตัวเดียวนั่นเองนะครับเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ25ส่วน4ด้วยเหมือนกันนั่นเองใช่ไหมครับจากกฎการเท่ากันของสมการนั่นเองนะครับใครยังไม่คล่องเรื่องสมการนะครับแล้วอยากทำวิธีนี้ให้เป็นนะครับก็ไปเรียนเรื่องสมการกับพี่ ก่อนก็ได้นั่นเองนะครับพี่ทำคลิปสอนเรื่องสมการเบื้องต้นให้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ4ตัวนี้ครับตัดกันก่อนครับ4หาร4ได้1นะครับ4หาร40ได้เท่าไหร่ครับได้10นั่นเอง10ไปคูณ25ได้เท่ากับ250หน่วยเป็นอะไรครับลิตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ เห็นไหมครับได้คำตอบเท่ากันเลย250ลิตรเหมือนกัน ใครจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ แต่พี่แนะนำวิธีแก้สมการนะครับง่ายกว่าครับสะดวกรวดเร็วกว่าด้วยครับ โอเคนะครับ